สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องของหลายๆคนบอกว่า ควรคบฝอแบบไหนหรือผู้ชายแบบไหนเนาะ ถ้าเราจะคบฝอสักคนหนึ่งหรือผู้ชายสักคนหนึ่งเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรไปต่อหรือไม่ไปต่อเราควรสังเกตผู้ชายที่เราคบหานะคะ ในเรื่องของ เขาให้ความสำคัญของเราขนาดไหนระดับไหนเนาะความสำคัญหมายถึงว่าเขาใส่ใจเราขนาดไหนเขาให้เกียรติเราขนาดไหนเนาะการที่ผู้ชายคนหนึ่งให้เกียรติเราให้ความสำคัญต่อเรานั้นหมายความว่าผู้ชายคนนั้นมีความเป็นสุภาพบุรุษมากพอเราอย่าไปคิดว่าเราจะไปเปลี่ยนแปลงเขาเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้แน่นอนเนาะสิ่งที่ทำได้ก็คือเราต้องเลือกนะคะเลือกคนที่มองเห็นคุณค่าเราคนที่มองเห็นเราว่าเราสำคัญที่สุด พี่ออนเคยเจอผู้ชายคนหนึ่งนะคะเป็นหนุ่ม ประเทศแคนาดาเนาะคุยกันเขาเป็นมาลักษณะสายแบบไม่ค่อยให้เกียรติเราเท่าไหร่ซึ่งเราสัมผัสได้เวลาเราคุยวิดีโอคอลกับเขาบนรถแล้วเรามีเพื่อนไปด้วยการวิดีโอคอลเราให้เขาเห็นเพื่อนเราแล้วเขาบอกว่าฉันอยากจูบเพื่อนของคุณทั้งๆที่เราก็นั่งอยู่แต่เพื่อนของเราไม่รู้เรื่องเพราะเราใส่สาย small talk ฟังนะคะเพราะฉะนั้นผู้ชายคนนั้นต้องให้เกียรติเรานะ พอเราได้ยินแบบนั้นพอเราเห็นแบบนั้นเรารู้เลยว่าผู้ชายคนนี้ ถ้าคบไปเราก็ไว้ใจไม่ได้อะถ้าแต่งไปหรือคบหาดูใจแต่งงานกันไปเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้แน่นอนเราไม่สามารถไว้ใจเขาได้เพราะเรามีลูกสาวเนาะแล้วก็การที่เขามองเพื่อนเราในลักษณะแบบนั้นน่ะเรามีความรู้สึกว่าฉันนั่งอยู่ตรงนี้คุณไม่เห็นคุณค่าของฉันเลยเหรอพี่ออมไม่ไปต่อนะคะเลิกเลยค่ะไม่คบไม่คุยบล็อกเลยค่ะ